สวัสดีจ้าเช็ดกล้อง ชัดขึ้น
ดูตรงไหนอ่ะ
เลย ต้องไปตรงนู้น ต้องสวัสดีผู้ชมก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพระราม8นะครับตอนนี้1 ทุ่ม 1 ทุ่มแล้วกับวิวตรงนี้เห็นไหมว้าว ใหญ่โตมากเลยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันจะมี display ที่เป็นแบบว่าไฟ ทางตัวสะพานเลยเราก็จะดูในสวน
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกัน อันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ ชื่ออะไรวะ
I have no idea ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จู่ๆดิฉันก็มาโผล่นะ
เอาไปว่าคือสวนสาธารณะที่ติดกับสะพานพระราม8นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่นั่งดูกัน ปีที่เราเนี่ยมาดูคนเดียว มีหมูเด้ง มีอะไรก็ตามแต่ในบนสะพานนั่นแหละแต่ปีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรนะครับ
อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงดูอุ้ย
โอ้ มาแล้ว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 
โอ้
เดี๋ยวถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู
เติมมาเลยเถอะ
จบแล้วโชว์แรกก่อนอื่นเปิดรายการก่อน สวัสดี <laughs> เปิดแล้วจริงใช่ปะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
เดินไม่จดหมาย <laughs> จดหมายเหตุครับผม EP 2นะครับหรือเปล่า หรือจะสลับ EP เอาไปว่า EP 2แล้วกันก่อนถ้าสลับ
เออ
EP เดี๋ยวกากบาท2แล้วก็เปลี่ยน แต่คงไม่สลับหรอกเพราะว่าขี้เกียจ
<laughs>
เมื่อกี้ดูโชว์จบแล้วตรงนี้ไทยแลนด์เรียบร้อย คุณใบเฟิร์นรีวิวหน่อยครับเป็นไง
น้ำตาไหลเลยค่ะ
อันนี้คือมาดูปีแรกด้วยนะ
ใช่ค่ะดูปีแรกแล้วน้ำตาไหลเลย
เพราะว่า
แสงแยงตา แย่ไม่อะไรแยงรอบเดียวไม่บอกมันแยงทั้งโชว์เลย มาแล้วก็ป้าบมาแล้วก็ป้าบ
ก็คือไฟตรงสะพานตรงตีนสะพานพวกนั้นที่เป็นแดงไอ้ขาวมันจะเป็นไฟสปอตไลท์ถูกปะ มันก็เวฟไปเรื่อยๆแล้วมันก็มาโดนหน้าเรา
ถูก เออ
ประมาณ10 กว่ารอบ
คุณ Ninety ไหนรีวิวหน่อยสิความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการแสดง
ก็สำหรับผมนะครับ ปีที่แล้ว น่าสนใจกว่า
อืมแล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าลงทุนนั่งแก๊ปอะไปดูแบบตามแลนด์มาร์คที่เขาลงอะ แล้วรู้สึกว่าประทับใจตรงเนี้ยมากแบบเบอร์ต้นๆเพราะว่าปีที่แล้วมันเอาแบบพวกหมูเด้งมามันเอาแบบ
มาแครี่
เพลงมารายแครี่อะ เออแล้วมันแบบก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้มัน
อ่อมสะบัด
culture อะมันโชว์วัฒนธรรมซึ่งการโชว์วัฒนธรรมก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะประเด็นคือมันไม่มีอะไรให้ดูเลยนอกจากวัฒนธรรม เออก็รู้สึกว่าถ้าอยาก apply ให้คนต่างประเทศดูได้อะก็คิดว่า ก็ควรจะมี อย่างอื่นบ้างอะ
มันเราเขา ไอการเสนอ culture ของประเทศไทยที่เขาเสนอมารู้สึกว่า ไม่มีแก่นไม่มีธีมไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย
เออ
มีธีมอาธีมเดียวก็คือลายไทยกับวัฒนธรรมไทยที่มีแค่ละดอกพุตาน มี รูปมือเป็นรูปลายไทย ธงชาติไทยสภาพมีแสงสีรุ้ง ดอกกุหลาบมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
มีหัวใจด้วยเออ
อาจจะเป็นมือก็ได้ดอกกุหลาบ เป็นแบบพนมมือ รู้สึกว่าปีที่แล้วทำได้ดีกว่านี้ ใช่
อาจจะเพราะว่าโทนดาวด้วยมั้ง
อืม
แล้วก็อาจจะแบบยุ่งจนไม่ได้คิดกับเรื่องนี้
ไม่หรอกคือ ที่ติเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือเรามาดูเนาะถูกปะ
เราแล้วเราเจอที่ดีกว่านี้เนี่ย
แล้วก็เดินทางมา ใช่ก็รู้สึกว่าแบบ แอบอยากบ่นนิดนึง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราตัดจบตรงนี้ดีกว่าแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่หนึ่ง นะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนี่ยเรานั่งบนนี้ ที่รักรู้ไหมมันคืออะไรครับ
มันคือที่กั้นน้ำเหรอ
อันที่รักลองขย้ำดู
คือกระสอบทรายค่ะ
เออมันคือกระสอบทรายคือเดือนที่แล้วไง
อ๋อ
น้ำขึ้นมาเยอะมากใช่ปะเกือบท่วมตรงพระรามไม่ใช่ตรงสะพานพุทธอะ น้ำทะลักออกมาแล้วถูกปะ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องเล่าว่ามันมีช่วงต้นเดือนเราช่วงต้นเดือนพฤศจิกเราไปเที่ยวกันแถวปากคลองตลาด แล้วมันก็มีน้ำอ่ะซึมออกมาจากตัวผนังกั้นน้ำปะ
ท่าเรือราชินี
เออใช่ แล้วก็ว้าวว้าวตื่นเต้นจังจากนั้นอีก2 อาทิตย์ก็มีข่าวมาว่าตรงสะพานพุทธน้ำล้นออกมาแบบจนผู้ว่าต้องมาลงพื้นที่เลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วนะครับ นี่น้ำลดลงแล้ว
แมวแมว แมวแมวก็เลยแมว แมวแมวสิ่งที่ดีที่สุดนะที่ตรงนี้นะคะ
ก็คือแมว
แมวแมวแมว
เอาน้องกลัวน้องกลัว แมวฉันต้องไหนแล้วแมว
เฮ้ยน้องมาหา เมียวเมียว
หน้าน้องงงมากเลยอ่ะ เอาไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะตอนนี้คือเราอะ มูมาที่ท่าเรือของกองทัพเรือฝั่งวัดพระแก้วแล้วนะครับ แล้วก็ เราอยู่ตรงข้ามกับหอประชุมของราชนาวีสโมสร นะซึ่ง พอเราหยิบกล้องถ่ายปุ๊บ2 วินาที จบเลย <laughs> ทำไมเราถึงจะต้องเอากล้อง มาแบบว่า <laughs> อยู่ย้อนกับแสงวะไม่เข้าใจ
อันนี้
เนี่ย สวยเลย
โอ้ย นายหยา
ทำไม ไม่นะ
ปากซีด
ซาลาเปาหมูทอด
มือถือตกแน่
ฟังนะนี่ดูมีสิวมีอะไรเต็มหน้าเลย สปอนที่เป็นแบบว่าพวกแบบ
เซราวี
โอ๊ยพูดแบรนด์ไม่ได้พูดแบรนด์ไม่ได้แบบ
เซ
ไอ้นั่นอะเมืองในฝรั่งเศส ไอ้อะไรนะลาลาอะสักอย่างหนึ่งอะหรือว่าแบบตัวเซอะตัวเซอะ
อ่า เอาออกไปแล้วเสียว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ไม่คือเมื่อยไม่ใช่อะไร
เอ๊ะ
ไม่คือจริงๆอ่ะมันจะทันเว้ยถ้าเราไม่ไปหลงอยู่ตรงนู้นคือเมื่อกี้ขับมาจากสะพานพระปิ่นใช่ป่ะ แล้วกำลังจะ เขาเรียกอะไรนะปกติอ่ะในช่วงเวลาปกติอ่ะถ้าเรายูเทิร์นใต้สะพานอ่ะ มันจะมาทางนี้ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เขาสร้างสายสีส้มอยู่ MRT สายสีส้ม ก็เลยปิด ก็เลยเดินเราได้แค่ทางเดียวซึ่งไม่ใช่ทางเราเราก็เลยต้องไปอ้อมแล้วเราก็มาเลท5 นาที เสียดายมากเลย แต่ตรงนี้วางกล้องได้ถูกต้องมากเลยอะเพราะว่าแบบ
นี่
ขี้เกียจถือ
ถึงตกก็ไม่ลงน้ำ
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มเมาแล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นโป๊ะนะฮะ
A few moments later.
ไม่ได้คือเมื่อกี้วางกล้องไว้ตรงนี้ แล้วเสียงไม่ได้เลย <laughs> เพราะมีเสียงเอียดเอาโป๊ะตลอดเวลาเลยอ่ะงั้นเป็นว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายไปเนี่ย ไม่ใช้ เราจะใช้ไอ้ที่เราถ่ายตอนนี้ใหม่ละกันเนาะ เนี่ยเสียงอีเนี่ย อ่ะก็คือเราเมื่อกี้เราพูดอะไรไปบ้างนะเราพูดว่า ตรงนี้ ไม่ใช่หอประชุมของราชนาวีสโมสร ซึ่งคืออะไร ก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยละกัน <laughs> เพราะเราขี้เกียจหาเหมือนกันนะครับ ซึ่งบังถูกบังไปโดยเรืออันนี้คือเรืออะไรวะที่รัก
กดของ
มังใช่ปะ
โกนถามดิ
พี่ไปไหน เซเว่น
เสียบน้อง
แล้วเราก็พูดถึงเรื่องวิจิตรเจ้าพระยาก็คืองานเนี้ยน่าจะเป็นปีที่3ที่4สัก หรืออาจจะมากกว่านั้นไม่รู้แต่ประมาณนี้เท่าที่รู้ แล้วก็งานเนี้ย เขาเรียกอะไรนะมันจะจัดโชว์ตามแลนด์มาร์คต่างๆรอบแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแต่ละปีก็จะแตกต่างที่กันไปแต่ว่าวันเนี้ยเรามาดู2ที่ใช่ปะ อีกที่หนึ่งเนี่ยที่อยากจะพาไปดูแต่ว่า1คือเวลาไม่พอกับ2คือเคยไปดูแหละ แล้วก็รู้สึกว่า ช่างมันเถอะไม่ไปหรอกเพราะว่าไปดูมาแล้วก็คือตรงนู้น
มันเพาะมันตก
นู่น เห็นฟ้าๆนู่นไหมตรงนู้นคือพระปรางวัดอรุณนะจ๊ะ ซึ่งเราไปดูมาแล้วแหละเดี๋ยวแนบคลิปให้ เพราะว่าอีกโชว์ที่เราจะพาไปดูคืนนี้ที่เป็น iconic เนี่ยแล้วเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยก็คือ โชว์โดรน โดรนที่อะไรที่รัก
ที่สะพานพุทธ
สะพานพุทธมีเสียงตะโกนมาว่าสะพานพุทธนะครับ คือ เหมือน feel จับไมค์เวลาแบบ อยู่คณะ คือมันจะมีคนเป็นพิธีกรได้ไม่กี่คนใช่ปะฉันไม่ใช่คนที่เป็นพิธีกรหลักของคณะนะแต่ ทุกคนอะที่จับไมค์รวมถึงฉันเองด้วยอะเวลาพูดอะมันจะต้องมีแบบ แล้ว มันจะต้องมีแบบตามท้ายอะ get feel ปะ แบบสมมติว่าอะไรดี อ่ะเราอยู่กับน้องทั้งหมด30คน30คน ทำไมวะ
ตอนนี้มันอ้วนเราคุยอยู่คนเดียวตอบเองคนเดียว
เหงาอ่ะคือเข้าใจปะพาโชว์ไปแบบ
นิดเดียว
นิดเดียวอ่ะ เนี่ยมี <laughs> อาจารย์ที่ภาควิชาตัวยอละกันเผื่อเขาไม่อยากให้เอ่ยชื่อ อาจารย์อ่ะเป็นคนที่แบบเรียนจบจากอังกฤษมาสอนวิชา2-1 2-1แล้ว อะไรนะแล้วอาจารย์อ่ะ เขา คือเขาทั้งชีวิตเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้จักแบบ F word ของไทย F word ก็คืออะไรคำหยาบ คำหยาบของไทยเนี่ยจะไม่รู้จักเลยจบปุ๊บเขาก็มาสอนที่ธรรมศาสตร์ก่อน SIIT ก็ไม่มีอ่ะก็แบบ I U แบบพูดอังกฤษกันอ่ะจนกระทั่งเขาย้ายมาเกษตร เท่านั้นแหละเขาบอกว่ามีวันหนึ่งได้ยินเสียงนิสิตอ่ะ เขาอยู่ชั้น5นิสิตอยู่ชั้น1แล้วตะโกนมาด้วยคำแบบ ได้คำว่า แม่ ชั้นล่างสุดอะ แล้วอาจารย์ก็ว้าวแล้วอาจารย์ใจแตกเลย
นิสิตธรรมศาสตร์ใจแตก
แล้วมีอีกเรื่องเมื่อคืนเรียนชิปนิติรามอยู่ แล้วอะไรนะอาจารย์เขาก็สอนเรียนเรื่องไอ้นี่เนาะร1106อ่ะใครเรียนด้วยกันก็บอกกันได้นะร106ประวัติศาสตร์การเมืองเอ๊ะประวัติศาสตร์กฎหมายไทยและระบบกฎหมายหลัก เออ แล้วคือเหมือนอาจารย์พูดถึง เรื่องกฎหมายสักอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็เหมือนกับเหนื่อยมั้ง ผู้หญิงพูดแต่เขาบอกว่า นักศึกษาจริงๆแล้วเนี่ย จากใจคนที่ไม่ใช่เด็กเรียนเลยนะ ไปเที่ยวบ้างเถอะ
พี่เกียรสอน
อ๋อไม่ตอนแรกเขาพูดว่า อะไรนะคืออ๋อคือรามอ่ะมันเป็นระบบ เรียนจากคลิปก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะแบบมีคนที่ไม่ไปเรียนอย่างฉัน แต่ฉันเป็นคนที่เรียน2 มไงแต่บางคนมันเรียนมเดียวมันเรียนรามเพียว เพราะฉะนั้นอ่ะคือมันไม่ไปเรียนเลยไม่มีสังคม อาจารย์ก็แบบว่าควรมาหาสังคมอะไรบ้างมาเรียนหนังสือ แล้วก็ไปเที่ยวด้วย อยู่เฉยๆอ่ะมันไม่รู้อะไรหรอก เรียนกฎหมายไปอย่างเดียวอ่ะไม่มีสังคมอ่ะมันก็ใช้กฎหมายไม่เป็นหรอกโอ้โหตอนนั้นคือแบบเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ ตาสว่างเลย
โดนตบหน้าชาดังปึ้ง
ไม่ได้โดนตบหน้าแบบ ว้าว นี่แหละอาจารย์ที่อยากได้
อาจารย์ไลฟ์โพสให้นักศึกษา
ไลฟ์พด ที่รักก็ได้เวลาแหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าโชว์เป็นยังไง impressive หรือเปล่า จะเหมือนกับ EP 1หรือเปล่า <laughs> ไอ้อันนั้นอะที่ห้องสมุดสิ่งแวดล้อมอะ <laughs> immersive art
Immersive art
รีวิวหน่อยเป็นไงบ้าง
สนุกดีจ้ะ
เออ
คือฉันชอบความที่สีมันชัด
เออใช่
ตรงใกล้ๆค่ะพี่ สีมันชัดแล้วเพลงมันมันเนี่ยถึงแม้มันจะเบาก็เถอะ
ใช่ คือมัน ลำโพงมาอยู่ฝั่งนู้นน่ะเนาะ
ใช่
แต่ที่รำคาญมากเลยคือ
เรือ
เรือ
คือแบบคุณเป็นใครได้ดูโชว์ฟรีได้
<laughs> แล้วเต็มตามาก
ดีกว่า
ก็คือเสียเงินเพิ่ม
เพื่อดูโชว์ฟรี
โชฟรี ถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวเราจะงานไปสะพานพุทธกันนะครับ ตอนนี้เลย
เออเพราะว่าเราทำอะไรต้องไปจองที่ก่อนไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีที่ให้นั่งดู
ลองที่ก่อน รีวิวปีที่แล้วคือบนสวนลอยฟ้าตรงสะพานพระปกอะ ที่เต็มจนคนปีนกัน
โอ้ว้าว
ใช่จนคนปีนกัน จนเขาอะขึ้นบันไดขึ้นไปใช่ปะ ยังไม่ถึงตรงที่เป็นสวนอะ หันหัวลงมาเลย ไม่ไหวจริง ๆอะ เออแล้วแต่ข้างหน้าคือคนเหยียบกันอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปีนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้คือวันเสาร์ด้วย
ใช่
แต่ถ้าคนขนาดนั้นเนี่ยฉันจะอยู่ไกลๆ โอเคไป
ไม่ไง
โอเค เดี๋ยว mission แรกเนี่ยข้ามถนนก่อนเลย ข้ามไปทางนู้นก่อน เพราะที่รักสะดุดขาเขาปะ
ใช่
ขอโทษค่ะ ข้ามแบบคนปกติหรือข้ามแบบกระเทย
สตาร์ท
อะไรนะ โอเค ข้ามมาแล้วไม่เพราะว่าข้ามแบบกระเทยเนี่ยต้องมีเสียงแบบ
แต่เพื่อความปลอดภัยของเรา
เราก็จะ
ไม่กิน
ลอง เอาใหม่ยังไงนะ เราก็เลยขำแบบเมื่อกี้ไง มีความสุขจังเลยข้ามถนน yes
ในใจคือแบบ
อาที่เมื่อกี้บอกว่าปีที่แล้วอ่ะคนมันถึงขั้นปีนกันเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีงานวัดประยูร ซึ่งไม่แน่ใจว่างานวัดประยูรหรือเปล่านะแต่คือมันมีงาน แต่ว่าปีนี้เหมือนจะ ไม่มีฝั่งที่เป็นฝั่งพระนครอ่ะ คนอ่ะจอดเยอะ แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินด้วย อุ้ย
เมื่อกี้เห็นไหมค่าจอด 20
20 บาท20 บาท ซึ่งเรางกเราไม่จอด <laughs> เราก็เลยข้ามสะพานมาฝั่งธนบุรีมาจอดเนี่ยตรงสวนใต้สะพานเนี่ยเราข้ามมาฝั่งธนมาจอดเนี่ยตรงสวนเนี่ย
เนี่ยสะพานอยู่นี่
แล้วก็เดินข้ามสะพานเอา
ว้า ไม่ชอบเลยค่ะ
มันก็จะถูกกว่าเยอะเลยล่ะ
เราเดินไปอีกนิดเราก็ถึงแล้วนะทำไมเราไม่ไปหรอ
หรือว่าจะไปฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ช่างมันเถอะเขาขี้เกียจอะไร ก็สวยดีนะไปยืนตรงนั้นมา
เดี๋ยวเขาขอดูก่อนโชว์โดรนไม่ได้คือ ที่สะพานพุทธมันจะมีโดรน แต่ก่อนโดรนเนี่ยมันจะมี schedule มันจะมีตารางของกิจกรรมที่แบบทีละครึ่งชั่วโมงที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังโชว์อยู่ ข้างหลัง
ดูไป
ฮะ แสงแย่มากเลยอ่ะ นี่น่าจะเป็นแสงที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยถ่าย YouTube มาแล้ว
แต่ว่ากล้องหน้าไง
ก็ กล้องหน้ากล้องหน้า
จะบอกตอนนี้ประทับใจ จอ LED
ใช่คือมันมีอยู่แล้วถูกต้องกับที่นี่
ตื่นตาตื่นใจดีชอบถูกใจเยอะ
รู้สึกว่าจริงๆเมื่อปีที่แล้วที่เราเรียกว่างานวัดประยูรที่ผมพูดให้กล้องฟังเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่งานวัดประยูรด้วยซ้ำเพราะที่นี่ก็มีตลาดตอนดีข้างหลังเราดิแต่ว่าไม่อยากแพ้ไปให้เขาขี้เกียจเบอร์หน้าคน
รู้สึกว่าตลาดน่าจะมาเพราะมีงานปกติน่าจะไม่ค่อยมีหรอก
ใช่ใช่ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมปีที่แล้วคนเหยียบกันเกือบตายตรงสะพานปกไม่เข้าใจ แล้วคนตรงนี้ก็เบากว่าปีที่แล้วด้วย
จริง
เออ คนเยอะด้วยอ่ะไม่รู้ว่าเยอะแบบนี้อยู่แล้วไหมแต่ว่าส่วนหนึ่งคิดว่าพอวันนี้วันสุดท้าย เขาจะเปลี่ยนเป็นพลุ อย่างที่เราบอก ตอนนี้บนสะพานก็ display เป็นรูป ปลากัด ปลากัด
ปลากัด
ไม่มีมุกอะไรเล่นไม่ต้องหรอก
ปลากัดของไทยเขาบอกว่าสวย
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติแบบชอบมากเลยธรรมชาติของสัตว์อะ
ทำไมอ่ะ
ตัวผู้สวยทุกตัว
เออตัวผู้สวยทุกตัว เพราะฉะนั้น
ตัวเมียเนี่ยโคตรตัวเมียมีไว้ออกหาอาหาร
ก็ เออมีแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนสวยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ชายที่แปลงร่างเป็นกระเทยก็สวยเหมือนกัน
อ๋อแต่เดี๋ยวควีนมีไว้จีบผู้หญิงเหรอ
สะอาดใช่เพราะผู้หญิงชอบเกย์
อ่ะเธอ
เพราะผู้หญิงทุกคนอยากเติมเกย์
ก็
เป็นต้น
เออถ้าแม่ดูคลิปนี้อยู่
ก็ เป็นเรื่องของแม่ แม่อาจจะไม่อยากเติมเกย์แต่คุณนั้นอยากเติมเกย์ ใช่ไหม
เหมือนเมาเนาะ
เมาโคกเมาโคก
ใส่ใส่ใส่อะไรไปเนี่ยโคก
บอกแล้วว่าใส่ยาพิษ ตอนนี้ให้ feel เหมือนยืนอยู่บน MRT
ที่อยู่กับที่ ไม่ไปไหนอากาศก็ไม่ดี
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามสะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่นขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดมันตีหน้านะเดี๋ยวค่อยเตือน
อ่า
รออยู่
รู้กันรู้กัน
รอเราตีหน้าอยู่อะเออ
โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ โตเกียว <laughs> ไม่ใช่
ใช่
เมื่อกี้เราอยู่สะพานพุทธกันเนาะแต่ว่าเพราะว่าหลังจากจบงานเนี่ยมนุษย์1 ล้านคนถึงไหม
อาจไม่ถึงพูดเวอร์แล้ว
เอาเป็นว่ามนุษย์จำนวนหนึ่ง ได้ทำการเคลื่อนตัวออกมาพร้อมกันโดยนัดหมาย
โดนนั้นมา
เพราะฉะนั้นวุ่นวายมากก็เลยมาปิดคลิปแถว
บรรทัดทอง
บรรทัดทองนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่สวนร้อย
ส่วนร้อย
สวนอันนิสิตจุฬาจะเรียกว่าสวนร้อยหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามอุทยาน100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ว้าว
ว้าวพูดทำไม
ส่วนร้อย
สวนร้อยแต่วันนี้สวนร้อยมีอะไรแถวสวนร้อยตรงสวนหลวงสแควร์เนาะ
ก็คือมันจะมีที่จัดอีเวนต์ประจำซึ่งคือตรงนี้
ตรงนี้
คือจะมีตลาดแบบมีตลาดทุกแบบเสาร์อาทิตย์ศุกร์อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นอีเวนต์แบบมีอีเวนต์ใหม่ๆทุกครั้งครั้งที่แล้วเป็นอีเวนต์แบบให้คนมานัดเดทกัน speed dating ซึ่งใครใส่เสื้อขาวอ่ะก็คือถือว่าโสด
คือเขาก็มีโค้ดสีโค้ดเสื้อว่าไป่
ใช ถ้าเกิดใครสนใจก็มา speed dating ได้ส่วนคราวนี้เป็นตลาดแบบ เป็น flea market หรือว่าเป็นตลาดขายของมือสองซึ่งอยู่ในธีมของคนญี่ปุ่นเพราะว่า ชอบงานนี้มากเพราะว่าทุกอย่างแม่งแบบแม่งเจ๋งอ่ะ คือญี่ปุ่นอ่ะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแบบเก่งแบบเลิศมากเรื่องแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งมีทุกอย่าง
เดี๋ยว เราจะโดนรถสอยก่อนเราเห็นเข้ามาหน่อย
อ่า
<laughs> อีกแล้ว
อ่า ไม่พูดซ้ำ นั่นแหละถือว่า เป็นงานที่รู้สึกว่า แล้วแต่ว่าราคามันก็แบบ
ก็ทำไม
ก็แบบเหมือนราคาแบบของในห้างอะแต่คือมันของมือสองที่เขาบาง
อ๋อเหรอ
ใช่แต่บางทีเขาแบบไปปรับแต่งเองบ้างอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า เนาะ
เรามีเขียนขอพรด้วย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่กลางถนนบรรทัดทองนะครับ ร้านไอติมชื่อเมฆ
นี่
เป็นร้าน handmade ไอติม handmade
อันนี้แบบถ้วย
อันนี้แบบ
คุณที่สั่งอะไรมาบ้าง
ของผมมีสตรอเบอรี่มะม่วง กล้วยตากแล้วก็ฝอยทอง
ของเขาเป็น
สตรอเบอรี่เหมือนกันอร่อย
ของเขาเป็นสตรอเบอรี่มีบ๊วยแล้วก็มีมะม่วงสตรอเบอรี่ฉันชอบมากเลยเอามาสอง แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเป็นขนมไข่
ไม่มีอะไรมากที่มากินโชว์ทุกคนตอนนี้ก็คือแค่อยากจะบอกว่าจะปิดคลิปแล้ว
ใช่
เท่านั้นแหละ
อาม
ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะค่อนข้างมีหลายธีมตั้งแต่ ไปดูไฟดูนู่นดูนี่กับไปในตลาดหาของกิน ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว หิว แค่นั้น
ไม่ถือต่อแล้วเหรอเริ่มเมื่อยแล้ว
กำลังกินอยู่อ่ะ อุ้ย กล้วยตากกล้วยตากอะลองดู ปิดคลิปเลยไหม
อืมไปสิ
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปที่แล้วยังไม่ได้บอกเลยว่าให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือบอกไปว่าเอาเป็นว่าบอกคลิปนี้เลยแล้วกันว่า กดไว้ทำทุกอย่าง เพราะว่าช่องนี้เนี่ย ไม่มีตารางลง อยากลงเมื่อไหร่ก็ลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคลิปใหม่ลงก็จะได้ทราบกัน นะครับ สำหรับวันนี้ลาจากถนนเยาวราชนะครับใจกลางเมืองกรุงเทพ
โชรอด
บรรทัดทอง ลาจากถนนบรรทัดทองใจกลางกรุงเทพมหานครเวลา4 ทุ่มเกือบ5แล้ว โอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ อุ้ยสวัสดีเป็นผู้ดีเป็นด้วย เอาใหม่ สวัสดีครับ
แอป
ฮะ
แอป
สวย